ใส่ปลาแดกปลากระดีพี่น้องปลาร้าปลากระดี ปลาร้าตอนตำแบบลาวๆคือเก่า
ดูใจเราเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ตำบักถั่วพี่น้องตำถั่วฝักยาวใส่ปลาแดกปลากระดีพี่น้องปลาร้าปลากระดี ปลาร้าตอนตำแบบลาวๆคือเก่าใส่ข้าวเหนียว ฮ้อนๆพอได้เนื้อแดดเดียวหมูอ้วนได้หมูแดดเดียว
ปลาร้าปลากระดี
ปลาร้าปลากระดี
เอาไหมนะ
ถุงของพ่อไหมฮะที่ซื้อให้พ่อแล้วพ่อไม่กินอ่ะ
ตั้งนานแล้วนะ
เออกินได้ เนาะ ข้าวเหนียว
ไง อะไร
ข้าวเหนียวฮ้อน แซ่บๆกันพี่น้อง ได้น้ำไม้ต้มอันมากระถินแล้วกับผักบุ้ง
จ้ากินตำถั่วน้ำกันได้จ้า
แซ่บๆแล้วกันพี่น้องโอ้ยหิวข้าวแห้งพี่น้องมื้อนี้ ยุ่งครับ
จับ
อร่อยมาก
หมูยังไง สั่งยัง สั่งยังจ้ะ ยังไม่สั่งเลยนะ
บางคนบอกสั่งหลายรอบแล้วค่ะ
ดูใจเราเหรอ เอาไปเลย ฮัลโหล ฮะ กำลังอัดคลิป กำลังอัดอยู่
ชอบครับ ใครโทรมา
ไป เย็นนี้ออกไปไหม เย็นนี้น่าจะไปพรุ่งนี้อ่ะ เอาไหมอ่ะ เจ็บเนี่ย พรุ่งนี้ไปซื้อหมูกี่โมง
มันไม่รู้อ่ะ ข้าวอ่ะ
ก็เช้าเนี่ย ขนม ยังไม่รู้ว่าชักโยง ก็เช้าเนี่ย
เนื้อแดดเดียวอร่อยมาก
โอ้แล้ว แล้วก็ทำใหม่อีกนี่ทำใหม่อีกนะ ไปค่ะ อ๋อดูรถมา ได้ไหม ไปแชมป์มาเป็นแชมป์อ่ะ
แบบ
เดี๋ยวเขาคุยกันหนูไปคุยที่บ้านหนูทำคลิปก่อนก็ โอเค โอเค พูดได้เลย
นายหมู่เก้า
แบ่งเก้า
โทรมาขัดจังหวะการทำคลิปแท้ ไม่รู้เวลาเลย
เพราะว่าคุณนายฉันนะ ใส่ยังไง อืม
ปลาร้า
ฉันกำลังแซ่บเลย
ปลาร้าด้วยด้วย
ขึ้นมาไม่เป็น
กินดีๆระวังก้างเขากินปลาร้า
ไม่เคยกิน อืม
ตัวค้างคนอัน ชาวบ้านนี่แหละปลูกเอง ไปขายที่ตลาด
อืม
อร่อยครับ เขาว่ายอดปกบุ้งเป็นพยาธิ เขาก็เลยไม่ค่อยกินกันมาจ้ะ เขาไม่กินเลยเขายำพยาธิ
อืม
นี่ติดมัน หมู
มันติดเรา อืม
นุ่มๆนัวนัว
อืม คือติดสับปะร่า
แต่ตอนเยอะ อากาศร้อนแห้ง
อากาศร้อนมากเลย
แดดดีแต่อากาศร้อนมาก คือสอบตกนรกนี่ ทำอะไรนิดหน่อยก็เหงื่อแตกปุ๊บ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  ติดมันอร่อยอ่ะ
เฮ้ยครับหวาน
ทำ
เอา
โอ้ อร่อย เนื้อจะมีความนัว กลมกล่อม
หมูจะมีความนุ่มนิ่มแซ่บ
นุ่มไหม
นุ่ม
อร่อย หมูอร่อยเนื้อก็อร่อย สรุปอร่อยทุกอย่าง นี่ยัง
อิ่ม
เหรอ
หมูข้าวเหนียวเป็นถึงปั้นใหญ่นึง ไม่ใช่เล็กๆนั่นน่ะ หมูอีกกี่ชิ้นนะบุ๊
อิ่มแล้ว
เอาก็อิ่มเนาะ กินได้เท่าที่กิน
เผ็ด เผ็ดก็พี่น้องขอลากินน้ำก่อน น้ำนัวนัว หมูนุ่ม
นี่มันหมูล้วนๆเลยเนี่ย
หาอยู่ว่าหาไปไหน อะไร
กลัวปลากกักจิ้มคอฉัน
เคี้ยวดี
ฉันไม่ค่อยอยากเห็นตอนมาละ
ๆยังอยาก
คิดถึง
ถึงพ่อ
ของเขาเมื่อคืนด้วยนะที่คิดถึงเขาเนี่ย
ซื้อไว้ตั้งแต่ พ่อยังไม่เสีย ซื้อมาให้แกแกชอบกินปลาร้าปลากะหรี่ ไปค้นเจอในตู้เก่าๆไหม <laughs> ไม่เอามาตามใส่บักอัน ถั่วฝักยาวเนี่ย
เอ็มจีเนี่ยเอ็มจีแล้วนั่นน่ะ
ยิ้มจนเยี่ยม กินเนื้อสองชิ้นเอง
กินหมูทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะไม่มีหมูกินข้าว
หมูมีมันเยอะเนี่ยอร่อย
จริงๆนะเนี่ย
อะไร อิ่มได้พี่น้องจ้า แล้วคนที่อัน สงสัยได้จีกปลาร้าอัน รอบดึก <laughs> ไม่ได้กราบขอบพระคุณเลยล่ะครับ ออเดอร์สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวมี
ตอนนี้มีแดด สั่งมาได้เลยจ้ะ
ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกวุ้นเส้น
ไส้กรอกวุ้นเส้น
หม่ำเนื้อ
หม่ำเนื้อ
แหนมตุ้มหมู
แหนมตุ้มหมูใส่หนัง
แหนมตุ้มเนื้อ ส้มเนื้อ
หม่ำเนี่ย
หม่ำเนื้อพูดแล้ว
เหรอ <laughs> โอเคสั่งได้เรื่อยๆเลยนะครับอันพี่น้องรับรองรับประกันความแซ่บอีหลีพี่น้องเอามื้อนี้อ่านไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบกันคลิปหน้าเด้อ